เปิดคลิปออกมากับพบพ่อกับบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้องเอ้ยเนาะก่อนสีลงทางทงไฮทงหน้า ก็ไปหาลานก่อนพี่น้องเอ้ย หาอินเตอร์หน่อยก่อน ว้ามาแล้วพ่อนี่ มาละ มาเลย โอ้ยมึงเนี่ยหกเครือแท้อันนี้ด้วย ใช่น้องได้ลูก
ทางรุมบะเนี่ยมันบะทางรุม
ใช่น้องได้
ทางไงบุ
อยู่ในกรง เฮ้ย
เรียกหมาไว้
เปียกเปียก
อันตรายเลยอย่าเข้าไปเด้อหมาไหนเนี่ย
ตาย
ลูกเลยน้องแนง
อ้าวเอ้ยก็มารับน้องพอดีเลยบ่อน เออใส่ชุดงามแท้นี่อยู่ในแท้นี่ โอ้หกเครือนี่
มันมีเวลาเก็บดิ
มีเวลาเก็บแล้วกะ
ไปชุดงานพุทเตอร์
ไหนอะ จุ๊บ อุ้ยแล้วนอนเฮือนสองคนอะไรคืนนี่นะยิ้มเป็นแป้นมาละ
เดินไม่ได้นอนพุทเตอร์บ่
บ่ ปะเตอร์อัน ไม่ได้เมื่อนอนน้ำเพลิน มาละโอ้ยเหลื่อมได้ดูอันในประตูนะ กินข้าวแล้วกินข้าวมาแต่เฮือนนั่นเด้
เออ
ไปเฮือน อัน เพิ่นกินฮีดไม่ใช่เนาะ มาละเอ้ย เอ๊ะเอาขนมมาสู่น้องกินบ่นี่ อุ้ย นางเอ้ยจุกตาเอ๋ อ่ากินได้ลูกกินนมแน่
อุ้ยมาชีดิกที่
อุ้ยสีเมิดเมิดแท้ไหนเขาว่าในไปเอานอกปะ
เดี๋ยว
เอามาดินนอกพี่ละ เคี่ยมานอกมานอกพี่เคี่ยม มานอกพี่เด้อ อึบอึบอึบ อึบอึบ บ่
ของบานมันใช่นี่
ถึงวันมาใช่ไหมให้ไปเชื่อเติมกำลังใจก่อนนี่สิละก่อนสิลงดำหน้านะ
เบิดเลย
เบิ่งมานี่
มาจับ
อ้าจอยยังกินแต่เว้นยังกินแต่ไว้นี่
คนเฮ็ดเวียกแห้งกินก่อนคนบ่เฮ็ดเวียกอ่ะนั่น
โอ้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 
เอาให้ลุงใหญ่
โอ้บำรุงนี่เลยหางนานแล้วคือสั่งนี่
เอาไปบอกน้องวินว่าเมื่อกี้นี่แวะไปหาน้องวินเนาะ อันเรียกเขาได้นั่นได้บอกพ่อเจ้าขายข้าวไปใส่นี่ป้าเด้อว่ะมาให้แต่ละมื้อนี่ว่ะอันนี้กันแหละ
ของน้องจอยเนี่ยพ่อแห้งแน่กับของเงินป้าเนี่ยเนาะเตอเนาะ
แต่ของน้องวินนี่สิว่าปันไดของน้องจอยของป้าใหญ่นี่สิลาย
ยัดขายข่าวยันว่าพ่ออยู่บอกจง
เออขายข้าวขายน้ำส่งเลย
บ่ละ
ท่านน่ะเจ๊งแน่ๆเลย
พ่อเจ้าบัดยังขึ้นไปเรื่อยใช่มันยังไม่ได้เห็นพ่อให้เพิ่นแล้วนี่ ยังบ่ได้มาบ่
ยันแมลงคุณแม่
คำพอได้เนาะเพื่อแตะเก่าพอได้ติ
แมลงพุ่นสบายดีพี่น้องไอ้ตุ้ยได้มะม่วงแหละมะม่วง
เออม่วงมาแตะน้ำตุ้ยบ่
เอ้าเวไปเอาน้ำนุ่มให้แล้ว
อันยัน
สบายดีพี่นะบ่สบายดีตุ้ยเอ้ยว่ะ
<laughs> บอกได้แล้วว่ามาช่วงนี้บ่สบายดีปานใด
บ่สบายดี อันบ่ต้องสามมันดอกบ่สามได้ได้ของป้าใหญ่แล้วสามบ่กล้าสองตายยังบ่แล้วอยู่อยู่หอยสามจะบ่บ่
อืม อืม บ่ยันค่ะว่ามันเด็กหน่อยแล้วก็บ่ซับอันนี้มันเหลือเกินนะดิน
อืม เอ้าคอยว่าแล้วว่าเขาว่าเราเข้าใจว่ามันเด็กหน่อยแหละ
อืมอันนี้มันเกินไป
คอยก็เลยบอกว่า มันบ่ได้เด็กหน่อยแล้วป้าอันตุ้ยเอ้ยแบบป้าแล้วบ่กล้าสองตายแล้วยังบ่
เรื่องคือแบบนี้แล้วอ่ะ
อืม
แล้วอยู่เด็กหน่อยติ
ว่า
มันบ่ได้หน่อยพอดีเลยมันเป็นจักสิว่าจังได
เอาตกเลย
บ่อนหนึ่งก็เป็นเท่าใดเป็นหาบบางทีเป็นหาบสองหาบสินะฮะบ่สามมันบ่ได้บัดนี้ มันคือแต่เก่ายังว่าให้มันเป็นว่างเล็กหน่อยวะ
ไอ้เรื่องนี่เฮีย
ลมไม่ห่วยแล้วน่ะเย็นจ้อยแล้ว
ที่กี่เหรอ
มาแต่ไปกินฮีดเพิ่นนั่นแหล้วแล้วก็กินข้าวกับเพื่อนเพิ่นเลยกินลาบหมู
เพิ่นกินลาบหมูบ่
บ่ได้
ไม่ได้ไป
บ่ได้มีหยังกินได้น้ำเพื่อนน่ะ
ได้น้องกินได้ดุบ่ให้น้องกิน
มาเด้อไอ้คิมเพิ่นก็ทอดไข่
อ่าไข่เดี๋ยวว่า
ไข่อีกแล้วว่านี่ก็ไข่ว่าอยากกินไข่ก็มื้อหน้าเบ่งเบิดแหละตาเอ้ย ว่าละอันนี้น่าจะกินข้าวกับหยังก็มื้อนอนเฮือนกับแม่แล้วได้สองคนนี่
อ่ะ อ่ะสิเป็นคนทะเลสิเป็นคนเฮ็ดเวียกได้กินหลายเนาะ
ผู้ละขวดผู้ละขวดติ
เอาให้คนขี้ข้านอยู่ทงหน้ากันเอาให้คนขี้ข้านอยู่ทงหน้าเถอะ
<laughs> คนขี้ข้านนะถ้าได้ขึ้นมาอยู่
เอายังไงชิมอ่ะ เอา เอาชิมได้แล้วเนาะอันนี้คิม
เนาะ คนคนบ่เฮ็ดเวียกก็ได้กินผู้ลานขวดละขวดอันนี้
คิมคิมเตอร์ต้า
แต่คนเฮ็ดเวียกปันกันกินได้นี่
ลุงจอย ลุงใหญ่ ตาย ปาเตอร์กับอันสาวนางกับป้าใหญ่แม่รัดสองอันต่อสองสี่
บ่ได้ <laughs> โอ้ยไอเตอร์นี่สมควรปะเตอร์
สมควร
เวลาจะมาหา
นั่นเหรอ
ไอเตอร์นี่สมควรบ่ให้อัน เบิดก็ได้ ครึ่งหนึ่งกว่า กินขวดหนึ่งสองคนสามคนผุนได้
มันคนเห็นเวียกดิ
คนเฮ็ดเวียกวะ อันนี้เราสร้างคนบ่ได้เฮ็ดเวียกกะกุนๆอยู่แต่ปันกันขวดหนึ่งต่อสองสามคนผุนบ่
เอ้าคนไปเห็นเวียกเนาะอยู่แต่ทงไห้ทงนาอยู่อยู่กับไปตากแดดให้ตัวเองฮ้อน
หน้ากำหน้าดำติ
ผมมีเวียกอ่ะ ผมมีเวียกสันกะ
โอ้ยสัตว์เนาะ
สมควรละ
มาตากินข้าวแล้วบ่หำมานี่
อ่าป้าใหญ่
ฮะกินข้าวแล้วบ่
ยัง
ยังบ่ทันกิน เอ้ากินข้าวกันยังจะกินทอดไข่บ่ทอดไข่เบอร์ครีมบ่เบอร์ครีมทอดไข่ได้มื้อเช้านี่นะมีน้ำกิน
มีน่ากิน มันไปออกตลาด
มื้ออื่นผู้ใดวันคาน มื้ออื่นจะไปหากินตลาดนัด บางน้องตกได้เด้อ จ้าเอจุ๊บเลย
แต่มันมันไหม
จุ๊บเลยบ่เจ้าบ่ได้ให้ว่าคืนนี้มานอนกับแม่เพิ่นสองคนเพิ่นว่าอัน
ให้บ่จก
บ่เมื่อก็ยาเด้อป้าเพิ่นนอนคืนเดียวนึงเพิ่นว่าได้เจ้าสิว่าว่าคืนเดียวว่าแม่นมันสิได้มาเลยว่าพ่อเจ้าน่ะได้จุกเอ้ยว่าหัวแล้วบัดนี้
อือหือตายพุ่นดิ บอกให้ลุงจานตายพุ่น
อาจารย์ป้าไปพุ่นว่ะ
ลุงจอยมาลุงจอย
ป้าไอ้พุ่นบ่ซะเพิ่นว่าได้เยอะว่ะ เจ้าไปนอนคืนเดียวจักดีเด้อว่ะ เพิ่นบอกปะเตอร์ว่าบ่ให้เราขึ้นน้ำกะยาเด้อบ่ได้ชนจุกเอ้ยเพิ่นว่าเมื่อยปานนี้ทางป้า
อืม
<laughs> ทางปะเตอร์แล้วบ่ได้วนวายแล้วว่ามีแต่สินอนนี่พี่เดี๋ยวเมื่อยก็เมื่อยแล้ว
อืม
ขึ้นมาแต่ดำหน้าก็เมื่อยพอแห้งเนี่ยแล้วว่าได้
เมื่อยแล้วค่ะเมื่อยจ้ะเช็คเรามาดำเรือแล้วโลกาปะ
โอ้ยโรคแตกเด้อผู้น้ำมาดำเดียว
เราย่านบ่ทันนั่นว่าบิ่งกันบ้านนี่เด้
วิ่งไหนอ่ะ
เอาเหลือวิ่งหนึ่งวันเนี่ยกาเปิดก่อนประมาณ
อันนั้นแล้วเราไปดกนั่น
ประมาณสิบห้าสิบหกมัดเช้ามัดค่ะก่อน
อ่า
สิบห้าสิบหกมัดก่อน
วันนี้นั่นอันว่าข่อยกับอันน่าดีนะไปเฮือนอันว่ากินฮีดนี้เพิ่นน่ะบ่ไป
เด้อ ถ้าตัวสิไปบ่ทำเกิดมาเนี่ย
ไปแล้วเนาะ
เพิ่นน่ะแม่อันลุงให้ลูกจ้อยไปเพิ่นว่าไปโลดเพิ่นว่าโลดไป
ไม่ได้บ่จ้ะ เออดี
ไปแล้วก็พากันมาก็กินกับลาบหมูแล้วก็แวะมา
บื้องานเกิดเนี่ย
จักแล้วพี่จักเกิดไปยัง
หาจุกเพิ่นนี่แหละ ฮะ
บืนมันเกิดไอ้นี่ว่ามันพี่จักว่ะ เกิดบ่เกิดมันไม่ได้เชิญพี่โต เกิดมาเกิด
งานที่
อ้าวเรา
มา
เจอติ
บอกเราบอกเขาก่อนแล้ว
มีบ่เงินไปผูกแขนได้น่ะ แน่บ่มีเดี๋ยวบ่ไป
ไปกินเลยสิ
เมื่อเมื่อใดวันที่ใดนะ
อันที่เนี่ยนี่แหละ
มันนี่
ปืน
อื่นวันที่ยังอื่นน่ะ
มันที่หยังว่าไปจับน้องเลยแม่ไปสิพาน้องไปซั่น
เนาะ นั่งกันกันนะ
อืม พาน้องโต๊ะไอ้ลูกบ่จับแล้วมันตก
บ่วันที่ใดน่ะวันที่ยังมันนี่น่ะ
วันที่ สามวันที่สาม
ถ้าสามบ่มื้อนี่น่ะ
จะสามในไอ้นิ้วเกิดที่ยังมัน อ่า
ว่าไว้ซื้อนาอันนี้เนาะ
แล้วแล้วนี่จับน้องเลยลูกจับน้องเลย
บอกบอก
แม่นบ่วันที่สามเบิ่งอยู่หาเติมโทรศัพท์น่ะเตอะ
สาวสามมื้อนี้นั่น
ถ้าสามมื้อนี้ถ้าสี่เกิดบ่
สาวห้าผู้เราเกิดน่ะ
ห่านมาฮื้อผู้ใดสั่นบ่ได้แม่นได้ซะ
แต่ภาพเกิด
แล้วว่าเราเราเรา
เราเฮ็ดก่อนบ่
เราว่าแล้วว่าว่าวันนี้จะหาพ่อไปเนื้อบอก
บ่
เออพอแล้วสิไปเดี๋ยวเราเฮ็ดก่อนสิบ่
อืม
อืมบ่น้องตกได้ดอกมื้อนี้นางแงนเข็มงามอยู่ บ่นางเอ้ยจุกเอ้ย ป้าดงนกกากันเด้อเอ้ย เอ้ย
ไปไปเถอะ
บาย
ไปเชลินได้บ่เชลินมากินข้าวมาป้อนข้าวก่อนลงไป
ทางดิ กินข้าวกับหยังนะป้อนข้าวกับหยัง
จักแล้วบ่มีหยังสบายเกลือ เขามีหยัง
ใบเกลือแต่ละมื้อก็ย่างย่างนั่งกินเนาะมื้ออื่นจะไปหาแนวกินเด้อเด้อ
แม่ตุ้ยเราเอาแมงดาสองตัวนะบ่อันขึ้นมาให้ลูกจอยตำ
แมงดาบ่
แมงดาสองตัว
มึงม่วงแล้วย่างอยู่บ่เฮ้ย
เออกินแล้ว อ้าวอันว่าเราต่อยเบิดแล้วเราใส่ตู้ไว้แล้ว
ลอกอันนั้นม่วงเย็นแน่นี่ ใส่ตู้ได้นี่
อืม เราต่อยเบิดแล้วเราใส่ตู้ไว้
แมงกะดาติ โอ้ยแมงกะดาสามตัวบ่ได้ดินได้
ถามบ่
สาม
คือว่าส่ง
ตัวละสิบพันบ่ได้นี่
อืม
เค้กนี่แมงดา คือเราคือได้แมงดาอัน เราหาเราซื้อเอาบ่
เราซื้อเอาแล้วว่ะ
อืม ซื้อตามเจียบาทหนึ่งได้เนาะมีไข่ไปจักอ่ะ
ตามเจ้าได้ว่าขึ้นมาเจ้าขึ้นมาทำตาม
น่ะมีไข่ได้นี่ที่มันเท
เราตามซื้อกินอยู่เราเรายอมให้กินอยู่เราจำเราสองสามคำ
โอ้ยลองมองแล้วกินก็จะจะคำน่ะ
จำ
ก่อนสิลง กินแล้วข้าวน่ะกินมาแต่เฮือนนั่นไปแล้ว อาจจะกินมะม่วงได้เตอร์ไปหามีดมาในก็ละ หามีดมากินมะม่วงแล้วนี่
อืม
บางนอกตกเด้อเด้อ
จับเลยลูก
ให้ครีมหน่อยก็เอาน้องเอาให้ครีมไปให้ครีมไป
ไปไปเอาคนไหนไปเอาคนเอาน้องคนไหนไป เอาน้องคนไหนไปลูกไป
เอาน้องให้ครีมไป
เออเออย่อไปย่อมา
<laughs> ใส่ชุดงาม <laughs> ใส่ชุดบักงามๆหนึ่งเนาะ
ดำหน้ากันติ
ดำหน้าก็ได้โอ้ยจุกดิ แม่นแล้วแล้วหุ่นแล้วจังสิขึ้นมาเติม
ยังอยู่ไปกินแล้วเอาไปแล้ว
ปันกันกินเอาไว้กินน้ำกันนะไปสิปันกินผู้ละขวดเนาะ
พอแล้วตึกเลยพูดอันละ สปอนเซอร์ว่าต้องใจ
<laughs> มาเอาก่อนได้ดิ มาเอาก่อนได้กันจะทันบ่ทันคนเฮ็ดเวียกนะ
อ่าเด้อ
คนเฮ็ดเวียกน่ะเขาไว้คือหยังได้นี่นะ เอาจอยท่านได้กินข้าวข้าวข้างหน้าเป็นแม่ลูกไปหากินข้าวนะ ใส่ส่งขายาวซ้ำมันน่ะพุ่นน่ะอุ้ย ส่งขายาวเสือบัดแขนสั้น
ยาวแล้วอบอ่ะ
อบผิวบ่ อบลงอบอยู่ให้หน้าหูไป มันจึงขาวไป
ตา
บ่ตะ
ตา
ทางไหนเอ่ยเด้อนะ
ตากูอยู่แล้วจะมาดำหน้าสวยเลยตา
บ่ <laughs> บ่
แล้วว่าน่านไปกันหรอธนากรนี่ว่ะกินฮอดธนากรนี่ล่ะ
เมื่อได้ไปโรงเรียนน่ะ อุ้ย เอาผ้ามาบักไงเอาผ้ามาดอกม่วง เสร็จแล้วเนาะ
เฮาพิษยังนี่จะบอกห้าผ้านี่เฮาพิษยังนี่
เสร็จแล้วติ เฮ้ยเนาะ เอามามาใส่สิดอกกินได้จังสิดอกให้หน้าอีกก่อนในลอกม่วงกินก่อนจักกันดุ
ไปไปเตรียมตัวแล้วครับ
ไปไปไป
ไปแม่ เอ้ยพอ
เราขอกล้าบ่
กล้าเขางั้นมาใส่บอลนั่นแหละมาใส่ใส่
อืมมาบอลสามแล้วนะ
อืม
สามไปก็ยังไม่เลี้ยวเนาะไปก็สามคู่คนไปก็ได้หากจะว่าสามหน่อยสามลายเท่านั้นแหละของเฮาตีก็เกลีย ของหมูยังว่าซ้ำให้น้อยนึงผู้บางคนว่า นี่เดือเกิน ตัดภาพมาทางให้หน้าพี่พี่น้องเลยเนาะ มาเอากาแม่น้องเตอร์อีกก่อนพี่น้องเลยยังบ่พอ ขอน้ำลายอีก ลุกไว้ลุก มัดเอามาเลย สบายดีอีกรอบเด้อพี่น้องเด้อเนาะ มาเอากาแม่น้องเตอร์ก่อนพี่น้องเลย หลังจากที่เฮามาแต่ ไปกินฮีดสันนะเนาะกินฮีดเมื่อเช้านี่พี่น้องเลยเลยมาลูกกะ ขอเอากะแม่น้องเตอร์ ไปดามเซมไปกับสามอีกก้อนพี่น้องเลยยังบ่แล้ว ยังบ่ทันพอ ทำให้กลัวไปดามใหม่อีก เพื่อสิ สับทั้ง หญ้ากะหญ้าลาย หญ้ากะลาย ไปดกหญ้าน้ำอีกเนาะไม่ง่ายโอ้เพื่อสิเดียวพี่น้องเอ้ย แต่ละมื้อแต่ละเว้น จ้างไม่กระจกนะ จ้างกระจกบ่ กบอยู่ให้หน้าเลย ที่ว่าให้เรา ที่ว่าสิพ่อว่ะ เราจนเอางัวกินน่ะ ลูกร้อนอยู่ ไปดำได้แบบยังพ่อบันกล้าเขาก็เบิดเบิดวาดนี่ บ่พอซัก บดไปบดมาอยู่มันกระเดดเมื่อคืนนี่ฝนตกหน่อยเนาะ กับแย่
แม่จะจะเอาไปดำอีกใช่ปะเนี่ย
พอเขาแล้วทำยังไงเพิ่นก็ไปดำถ่าแต่เช้ากู
เอาชื่อว่าเจ้ายังไม่ได้โลกาแล้ววะ
อ้าวนกอันนี้เด้อเนี่ย
ก็ไปลำให้อันเดียวเขาก็คือว่าปลูกอยู่
ปลูกมันก็บ่ออกเบิด มันปลูกแต่มันออกบ่เบิดเดี๋ยวเห็นว่ากว้างอยู่ ไปดำอีก ดำแซมใส่แม่นง่าย
ก็ได้สามมัดเอง
ไม่ได้สามารถ ดำมาอีกก่อนถ้าบ่พอก็จะเอามาลาอีก นี่ก็เป็ดน้อยเพิ่นลงโดดน่ะหยุ่งยอง ก็เลยบ่งาม
แม่เจ้าคือบ่ซื้อเป็ดแม่
ซื้อมาจ้า
ซื้อให้มันไข่
มีแนวเลี้ยงมัน เลี้ยงตัวเองก็พอแห้งเลย เลี้ยงตัวเองก็บ่กุ้มเลย ไปกินเห็ดเจ้าพี่น้องเนาะไปกินเห็ดกิน
แม่มันยังล่ะ
อ่าคน
เสียง
เอาผัวเอาเมียถ้าได้กินเห็ดกินของ พี่สางอยากกินก้อนคน
ใครล่ะ
เอามาหาไปเช้านี้เด้
อืม
ไปถามกินน้ำลูกน้ำหลาน
พี่บ่
ผี
ปุ้ย
คนว่าเนาะ
เพิ่นก็เลยเอาข้าวให้กินบ่
ก็เลยเอาข้าวให้กิน
เป็นญาติพี่น้องกันเด้
เจ้านะเจ้านะ ลำเท่าไรมือเลยให้พ่ออยู่ จักมือใดแหละ คอยสามไปน้ำ ไปสีลกหญ้าไปน้ำน้องจักในใดเด็ดเนาะทางไป หญ้าว่านี่ก็หลายหลาย หญ้าคือเขาอันพี่น้องเอ้ย ฉีดยาอยู่กับบ่ตาย ฉีดยากับบ่ตายหญ้าก็ได้ ชอบกับบ่เพียงไปได้แหละยามันไปก็คอยดำเอา หัวดำเมอเจ็บบ่ได้ แต่กระบาบก็เพราะหัวดำเมอ
ไปเห็นน่ะ ไปเห็นน่ะ
ไม่ได้เลยให้สาเหตุ
ตาวะ ตา มีไพ่บ่เนี่ย
ไปอยู่กัน ไฟแน่บอกมันนี่คือสีบดแน่เนาะ แต่มันสิบเดดอีกเดดไปเดดมาอยู่ จัก
แม่ พอแล้วไปบ่
พอเขาไปดำหน้าถ่าเด้ท่านได้มาอยู่
ปิดก่อนบ่
ถ่าเรามาผู้ได้ไปพร้อมแล้ว
นะ
เนี่ย
ปิดก่อนบ่
คิดยังไงน่ะ
โอเคผมปิดก็ได้หนึ่งสองสาม
ถ่าเรามาจะไปพร้อมแล้วบัดนี้นกกาได้ออกก่อน นกกาไปเสพอ่าสาบน้ำ ได้จักมัดได้หอดบ่สิบมัด เสือมัดแล้ว สองสี่หกเจ็ดก็ได้เจ็ด โอ้ย
ที่เอาจักมัดมา
อยากได้หลายเห็นไหมมันหักบ่ได้นะ
แม่มันบ่มีบ่ง
บ่ มี
มีบ่
บ่มี
บ่สิไปซื้ออยู่ ไปซื้อขนมมาให้กิน
เพียงกระยามดอกทบเอาอยู่ให้หน้า
เด้อ
ยังบ่เห็นขึ้นมาอยู่เนาะ
หกนาทีล่ะ
อะไร
หกนาที
มาผิดมาเอาผิด มัดเอาน้ำ เดี๋ยวสิถ่าเพิ่นขึ้นมาจะไปพร้อมกันบัดนี้ กล้าไปผู้เดียวได้ดำผู้เดียวก็แห้งแน่
เมื่อยตายครอ
เพื่อสิได้มัดหนึ่งก็พอแห้ง
เมื่อย
กล้าหมู่บ้านนี่ก็เดืออยู่สี่สี่มัดเนาะให้ลุงใหญ่เพิ่นไปดำถ่า ป่านนี้ยังบ่มาอยู่ โอ้ตะกล้าสี่มัดหนึ่งก็ เดี๋ยวสิกุบมื้อ
ที่มัดแล้วก็ยก
อึบ จักมัดฮะ
จักละ
นับเบิ่งอยู่นับเป็นอยู่บ่
นับได้ไหน นับหนึ่งหรือว่านับจุดสองก่อน
เอาก็นับหนึ่งนับหนึ่งเนี้ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าล่ะ
เก้าบ่
จัก นับเบิ่งก่อน
จักเก้าบ่
ไปนับเบิ่งก่อนเด้อ มีจักอันเด้พี่น้อง ตืดตืด หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปด นี่แปดอะ นี่แปด
แปด
หนึ่งสองสาม
สิบมัดบ่
สี่ห้าหกเจ็ดแปดนี่แปด
สิบมัดนี่บ่ ได้แปด
แปด
เก้าสิบ
เก้าสิบสิบเอ็ดน้ำเจ้า
โอ้ยได้สิบเอ็ดมัดเนาะ โลกอีกมัดหนึ่งก่อนให้มันหับมันคนละข้างเป็นหก ข้างละหกพอดี โลกอีกก่อนจับน้องเลยเนาะ
ลูกอีกจากอัน
โลกอีกมัดหนึ่งนี่แหละมันได้มาทางหับไปให้มันได้ข้างละหก พอเขาก็ท่านได้มาอยู่ แต่สีโลกก้าอีกประมาณมัดหนึ่งพี่น้องเลยเนาะเล็บเอาน้ำนี่แหละเพราะมันก้ามันก็บ่อยากงามปานใด กล้ามันก็อยากอันเพิ่นปล่อยให้งัวกินแล้วพี่น้องเลยเนาะเพราะป้าก็บอกเพิ่นว่า อ่าพ่อแล้วว่าซะเนาะก็เลยให้เพิ่นให้งัวกิน กับเป็ดเพิ่นก็ลงยองแน่รถ อยากยุ่งๆแน่พี่น้องเลยสิลกเอาอีกมัดหนึงเนาะให้มัน ซากันคนละ คนละเอ่อหกเนาะ ก็คือสิประมาณนี้พี่น้องเลยเนาะลกเอาก้าอีกก่อนเนิน
แม่เขาขึ้นก็ได้ปะ
ไปไปขึ้นพระ ลกเอาก้าอีกมัดหนึ่งพี่น้องเลยเนาะเดี๋ยวสิ พากันไปดำอีกสามอีกเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็พอประมาณนี้พี่น้องเลยเนาะ มาถอนก้าอีกก่อนน้ำใดก็ถอนแต่ก้าพี่น้องเลยเนาะ ก็ขอขอบคุณขอบใจเนาะสำหรับผู้ที่เอ่อให้กำลังใจพี่น้องเลยเนาะ ยามนี้ก็บ่มีหยังพี่น้องเลยมีแต่ ถ่ายคลิปดำหน้าสั่นๆเนาะพี่เด็ดแต่ละมือพี่น้องเลยดำให้ดำหน้า ลกก้าสั่นๆเนาะไปสามหน้ายังมาท่านเดียวท่านทั่วพี่น้องเลยก็ ไปเรื่อยๆ เนาะสำหรับคลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องเด้อเนาะถอนก้าอีกก่อน มัดหนึ่งพี่น้องเลยเนาะก็แล้วถ้าลุงใหญ่ขึ้นมากจังเอาไปพร้อมเพิ่นบาทนี่ พบพ่อกันคลิปหน้าพี่น้องเลยเนาะคลิปนี้ก็ ลาทางทงไห้ทงหน้าเลยพี่น้องเลยเนาะสบายดีสบายดี ไปแล้วไปแล้วพี่น้องเลย ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแท้ฝนจิตตกไปจักดอกเนาะเมื่อคืนนี่ก็ฝนหยาด